เนื้อคู่ของเธอ ไอ้หนูโชว์หน่อยแล้ว เสียงมา โอ้โห ไปเลย ไปแล้วตามหาพานทอง ส่วนนางเอกกี้ก็พยายามวิ่งหนีครับ เอาแล้ว เอ้ย
ไอ้นี่เล่นมุกลื่นสมจริงเว้ย
วันนี้มึงไม่นั่งข้างบนนะ
ไม่เอาไม่อยากนั่งบนอยากยืนแล้วกูรู้จักมึงเหรอเนี่ย
มึงก็โดดลงกูก็ตกใจเลย
มึงใครเนี่ย
ข้าพเจ้า
มึงเป็นใคร
โอ้โหนะแป๊บนึงเมื่อกี้มันล่วงเขาจัดระเบียบด้วย
ซ้ายอีกซ้ายอีก
อะไรนะ ไม่แตก
อ๋อไม่แตกไม่แตก
ไม่แตกพี่ไม่แตกงูแค่ลอกคราบ
หายมาให้ลอกได้ไงเจ้าภาพขอเป็นอาทิตย์เลยเรื่องนี้ มันก็มีเจ็บปวดของมันบ้างดิ
มึงก็ซื้อใหม่สิ
โอ้โหผมยึด character ของผมไว้นะ
character
หนีอะไรมาเนี่ย
นี่หนีนี่มา
ผู้หญิงคนนี้เหรอ
เออ
เขาจะอยากรู้เหลือเกินวันนี้เขาจะแต่งหน้าอะไรกันหรือ
มึงคุยเอา
เดี๋ยวเขาจะจัดการเอง
เออกูไปก่อน
เดี๋ยวกูพิจารณาเองเพื่อน
จัดไปเพื่อน
ไม่น่ะอ้าวหายไปไหนแล้ว แม่นางเจ้าเอ๋ย เขาเจ้าอยากจะทราบว่า เธอมีคู่รักกันแล้วหรือไรกระรือ
ถึงแม้ว่าเราจะมีคู่รักแล้ว แต่ว่าหัวใจของเรามีถึง4ห้องด้วยกัน เราไม่ได้มอบให้ใครคนใดคนหนึ่งทั้ง4ห้องเรามอบให้คนนั้นห้องหนึ่งคนนี้ห้องหนึ่งคนนั้นห้องหนึ่งคนนี้ห้องหนึ่ง
เฮ้ย
เอ๊ะฮะ
เปิดโรงแรมเดี๋ยวมึงอะ แพร่มไปเรื่อยอะไรทั้งหนาเนี่ย
ละ 300อะไรนะ
ขอร้องเกี้ยวสักเพลงได้ป่ะ ร้องเกี้ยวแค่เพลงเดียวพอ
เพลงเดียวนะ
จ้ะ
มากกว่านี้ไม่ได้นะ
อ่ะเพลงเดียวพอ
กูจำเนื้อไม่ค่อยเก่ง
โอ้ที่รัก เอ่ยอยากบอกสามเชยว่าพี่ไม่เคย รักใคร เธอเป็นอะไรตาย
เรา อดนอนตาย
โอ้ย หายอดนอนตายก็ตายทั้งคณะนั่นเนี่ย หันหน้ามาคุยกันนะ
อะไรนะ
หน้ามาคุยกัน
อุ้ย โอ้ยโอ้ย ไอ้เบ โอ้ย
ไอ้มึงนี่จังไร
หน้ามาคุยกัน
เฮ้ยถอยไปไปดูหลานกูลำโขน
ลิเกคืนนี้โคตรมันเลย
ฮะ
ลิเกคืนนี้โคตรมัน
เล่นสนุก
มีแต่โคตรมันไม่มีโคตรกูเลย หลานมึงกินนมหมาปะวะ
นี่แหละผสมกัน
อุ้ยทำไมมันคันอย่างนี้อ่ะเธอ
ใครคัน
มันคันน่ะ
เธอคันเหรอ
คันมากเลย
เสียเวลาเว้ย ก่อนจะตีหนึ่งฉันจะต้องหาผัวของฉันให้ได้ก่อน
คันน่ะ
ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว
มันคันน่ะ
<laughs> ทำไมไปไกลจังละจ๊ะ มาหาฉันตรงนี้สิ
มันคันเลย คันน่ะ
มาหาฉันตรงนี้สิจ๊ะ
มันคันน่ะ มันคัน
หยุดสิที่รัก
ไม่เอาฉันเหม็น มันคันน่ะ
ได้ ไม่ได้มีแค่ฉากนี้ฉากเดียว เธอมาหาเรา
หันหน้ามาจูบเลย
1 2 3
เบลรับรางวัลทางนี้ด้วยเบล
พี่บาสโน่นโน่นโน่น
ข้างไหนครับ
สักครู่นะคะ
ไอพี่ชอนตาดีๆดูได้ขิงข่าตะไคร้เปล่า
ริมนู้นนู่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 น
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เบลเบล
ครับ
ขอบคุณครับพี่อรชร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เบลมึงถามที่มีออสอนไหม
อะไร มีออซอนไหม ออซอนเออแป๊บนึง
ฮะ ทุกคนเลยครับทางด้านนี้ด้วยทุกคนครับ
อะไร ตรงไหน
หมดเลยหมดเลย
ทางคณะเลยเหรอ
เฮ้ย เอาแค่ข้างหน้าเวทีมา
แป๊บหนึ่ง